สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจนี่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำ แกงเผ็ดนะคะ แกงเผ็ดหมูใส่มะเขือนะคะมะเขือที่ว่าเจนี่ต้มนะคะนี่คือแช่แข็งนะคะ ตอนที่ยังไม่แช่แข็งมันก็เขียวอยู่นะคะเพื่อนๆแต่ว่าพอแช่แล้วมันก็จะเป็น สีดำอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ ก็มีเนื้อหมูนะคะเพื่อนๆเนื้อหมูนี่ก็แช่แข็งนะคะความจริงจะทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะแต่ว่ามันยังแข็งอยู่ ก็เลยได้เอามาทำตอนเช้านะคะอันนี้ก็เพิ่งกลับมาจากที่ทำงานนะคะเพื่อนๆดูเวลานะคะเพื่อนๆ เจ็ดโมงนะคะเจ็ดโมงสี่สิบหกนาทีนะคะเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรกินนะคะก็เลยจะมา แกงนะคะแกงแกง แกงกะทิหมูนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือเครื่องแกงนะคะใบมะกรูดนะคะเพื่อนนำเสนอมากเลยนะคะ มะกรูดเยนิดงามมากเลยนะคะเพื่อนๆสวยมากเลยนะคะแล้วก็จะมี พริกชี้ฟ้าอันนี้ก็คือน้ำตาลนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะน้ำตาลมะพร้าวนะคะ หางกะทิแล้วก็ผงปรุงรสเกลือแล้วก็ น้ำปลานะคะอันนี้คือ หัวกะทินะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่ ใส่ เครื่องแกงลงไปนะคะ ตอนนี้นะคะเกือบเกือบแปดโมงเช้าแล้วแต่ว่ายังมืดเลยนะคะเพื่อนเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ ตอนนี้ก็เกือบเกือบแปดโมงเช้าแล้วนะคะเพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ มืดนะคะเพื่อนๆมืดมากเลยนะคะเพื่อนบรรยากาศนะคะ ก็มืดนะคะเกือบเกือบแปดโมงเช้าแล้วนะจ๊ะ ก็จะเห็นดวงอาทิตย์ประมาณสัก เก้าโมงครึ่งนะคะจนถึงเที่ยงนะคะบ่ายโมงก็มืดนะคะบ่ายโมงเป็นต้นไปก็จะมืดนะคะเพื่อนๆอุณหภูมินะคะเมื่อคืนนะคะยี่สิบองศานะคะเพื่อนๆลบนะคะลบยี่สิบนะคะ เดี๋ยวจะใส่เครื่องแกงลงไปนะคะเพื่อนๆ จะผัดเครื่องแกงให้หอมนะคะ ทีนี้ก็จะใส่หมูลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่หมูลงไปผัดนะคะ ดูก่อนว่ามันเยอะไปไหม คิดว่าคงจะ อันนี้คือจะไม่ใส่หมดนะคะ มันจะเยอะไปเนาะ ทีนี้ก็จะใส่มะเขือลงไปเลยนะคะเพื่อนๆผัดสักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็จะใส่มะเขือลงไปเลยเพราะว่ามะเขือต้มสุกแล้วนะคะอันนี้คือมะเขือนะคะเพื่อน น้ำตาลปึกนะคะใส่ลงไปเลยเพราะว่ามันจะได้ละลายนะคะเพื่อน จะผัดหมูให้สุก ก่อนนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือเป็นพะแนงได้เลยนะคะเพื่อนๆ พะแนงแล้วก็จะทำในลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ แต่นี่จะแกงเผ็ดนะ อันนี้ก็คือจะ ใส่ ใส่มะเขือลงไปเลยนะคะ มะเขือก็ดำๆนะคะเพื่อนๆดูนะคะ ทำผิดวิธีนะคะก็เลยดำนะคะไม่ไม่ขาว แต่ยังไงก็รสชาติยังเป็นมะเขืออยู่นะคะไม่ได้เป็นอย่างอื่นนะคะ ยังเป็นรสชาติมะเขืออยู่นะ เดี๋ยวนี้ก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ จะจะได้ยินเสียงดังของพัดลมนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือหางกะทินะคะ หมูก็คือผัดสุกแล้วนะจ๊ะ แต่มะเขือดำมากเลย เป็นแกงเขาเรียกแกงดำไปเลยนะคะเพื่อน ความจริงมันเป็นแกงแดงแต่ว่ากลายเป็นแกงดำ เป็นแกงดำไปเลย เดี๋ยวนี้ก็จะใส่เครื่องปรุงไปเลยนะคะ อันนี้คือผงปรุงรสนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ยายนี้จะใส่ลูกโดดลงไปนะคะเพื่อนๆ โดดลงไปเยอะๆเลย เดี๋ยวค่อยใส่พริกชี้ฟ้าทีหลังนะคะ มันมีอีกนะคะ โชว์ใบมะกรูดนะคะเพื่อนๆใบมะกรูดสดๆจากต้นนะจ๊ะ งามมากเลยนะคะเพื่อนๆมันเป็นความภูมิใจนะคะความจริงถ้าอยู่ที่ประเทศไทยก็มันไม่ได้มีอะไรเลยนะคะแต่ว่าที่เมืองนอกมันปลูกยากนะคะเพื่อนๆกับความหนาวลบยี่สิบอย่างนี้จะมีใบมะกรูดสดๆนะคะ มันจะเป็นความภูมิใจนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะฉีกใบมะกรูดลงไปนะคะ ได้แล้วนะคะเพื่อนๆแกงเดี๋ยวใส่นี่ลงไปเลยโรยโรยหน้านะคะ แกงพริกนะคะอันนี้ จะเรียกว่าแกงพริกก็ได้นะคะเพื่อนๆฉีกใบมะกรูดลงไปนะจ๊ะ ภูมิใจมากกับใบมะกรูดนะคะสวยๆนะจ๊ะ แกงก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะเพื่อนแค่ใส่ผงปรุงรสลงไปแล้วก็เกลือนะคะน้ำปลายังไม่ได้ใส่เลยนะคะเพื่อน แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะเพื่อนแค่นั้นเองนะคะก้อนหนึ่งนะคะ เอ่อน้ำปลายังไม่ใส่เพราะเดี๋ยวจะชิมดูก่อนนะคะ รสชาติว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะเพราะว่าของทุกอย่างเนาะมันอย่างมะเขือมันก็สุกมาแล้วนะคะเพื่อน เป็นมะเขือที่ว่า มะเขือมะเขือดำนะคะเพื่อน อืมเป๊ะปังวังเวอร์นะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆแกงของเรานะคะเดี๋ยวมา ตักกินกันเลยเนาะ แกงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขนะคะเพื่อนๆ